โอ้ย เออ
พากันไปเบิ้งสุคน
สิไปเบอร์จังสี่ไปจังสีบอลน้ำผู้สาวเป็นเนาะบัดนี้ จังไหนจังใดก็ล่องยางไปเบิ่งซะก่อน ป้าด ผู้สาวแม่ค้าก็จังประจบผู้งามแท้พี่น้อง สิลองบอกกับเพิ่นเบิ่งกันนะ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีจ้า
มือนี้มาพบพอง หัวใจสั่นน้อเอ็นไหว ลูกสาวไผ่ละคนงามบ้านอยู่ใสนอนอง แม่นเจ้ามีแฟนสอนก็เลยยังขอถามแน่ ถ้าบ่มีคู่สอนโตอายอยากหัวเมียง บ่แบบยังเกียงเกียง พี่หลงหัก แต่มองเห็น วาสนาได้พาเฮาได้พบกันในวันนี้ ลานางเอ๋ย
ผู้บ่าวอีหยังคือมือไว้แท้
ให้ไอบายเนี่ยหลา
จู่เขาจู่เขาแม่นบ่
ผู้จบผู้งามป่านนี้เนาะ ลานางเอ๋ยถ้าบ่มีครูสอน พี่นี่อยากเคียงหมอน น้ำน้อง สิได้ บ่
เป็นตาสั่งแท้
มือนี้มาพบพอ สิขอเกี่ยวกอมพนางเอ๋ยโอ้ย เดนางน้อง คุณน้องสาวคนสวย แม่เจ้าซื้อจากนางหลาคือผู้จบผู้งามแท้
นั่งทั้งมองทั้งยิ้ม ลิ้มพระปางประสานกอดพ่อได้เป็นเย็นแก่เชิงสู่หมู่ผู้ชาย น้องหากเนาอยู่ใจใช้ทินดินแฟง ส่วนบิดามารดาเพื่อนนั้นคล้องอยู่ทางบ้าน น้ำมาก้อนของน้อง บัวคำนางนั้นเป็นเสือ
ชื่อบัวครับ
พาแต่น้องแง่ขึ้นแฟนสู้กะบ่มี ส่วนว่ากำไฟไอายมีน้ำซื้อชั้นใด โปรดจงไขว่าจาต่ออีนังมึงดูอาย ใช้เอ่ยใช้ให้บอกบาง
ป้า
ที่นั่งจะถามไทย น้องอยากหัวจังค่อยทำ เห็นใช้งามน้องจังเว้า ให้หวันอายนั่นว่ามา ย คุณละพี่เอ๋ย
ว่าจะเดินน้องหลา บอกไกลๆไอ้แน่ไอ้บอกค่อยได้ยินไหมน้องหลา
ส่วนว่าทางฝ่ายน้องนะมีสื่อว่าบัวคำจ้า
สื่อบอกคำสันติ
ส่วนไอ้ายนั่นนะมีสื่อว่าจังใดน้อ แม่นไปจังใดมาจังใดน้อจ้า
จังสีดอกน้องหลา ส่วนว่าโตของพีมีสื่อสุริยา
สื่อว่าสุริยา
ส่วนบิดามารดาผู้นางคอยอยู่ทั้งบาท เมื่อนี้ปีสุริยา มาพอน้องลาสาวบัวคำนี่หัวใจของปีสุริยานี่ เป็นเต้นบนที่จังหวะ
แล้วมันเป็นจังใดล่ะพี่สุริยา
จักเป็นจังเดินน้องลา คือจังสีหงหักบัวคำเล่นน้องลา
หลงมักหลงหักบัวคำพี่สุริยา พี่สุริยาว่าพี่สุริยามักหักบัวคำนั่นนะ แล้วพี่สุริยา บ่รังเกียจคนถูกคนยาก บ่รังเกียจแม่ค้าบ่รังเกียจคนเล่าคือจังบัวคำบ่
บัวคำจ๋า แม่นสิถูกอยากให้ต่อยตำอนาถา พี่สิขันอาสาหับพระนางไปเคียงสอน บัวคำบ่ต้องเป็นหอนดอกน้องลาหัวใจของพี่สุริยา หักแต่บัวคำผู้เดียวนะลา
บอกอีหลีบ่พี่สุริยา
แม่ละจ้า
ส่วนว่าบัวคำนะ ก็แอบมักแอบหักพี่สุริยาคือกันเด้
แม่ฟาง เพิ่นหักผมคือกันเด้
ว่าตั้งแต่พี่สุริยาน่ะ บ่แม่นว่ารักเสียงลูกเสียงเมียไว้อยู่ในเมืองในวังเด้
บัวคำเจ้าคือว่าจังสันอยู่กับพี่สองคนนี่ ไอ้กับมาผู้เดียวสันเดคันมีเมียก็เห็นเมียมานำตนบัวคำ
แม่นอีหลีบ่ คันหักบัวคำอีหลีพี่สุริยาน่ะกล้าไปขอบัวคำกับพ่อของบัวคำอยู่บ้านบ่ล่ะ
เป็นอย่างสิประกาศเนาะให้ไปมือนี่ก็ได้เด้อบัวคำ
ไปมือนี้
ไม่ละนอนลา
ขณะสันบัวคำว่าสิส่วนพี่สุริยาไปกินข้าวกินป่าน้ำอยู่บ้านสิไปน้ำบ่
ไอ้กาหิวข้าวพอดีเด้อบัวคำ
ลองส่วนหมู่เพิ่นไปน้ำเด้อเพิ่นสิไปน้ำบ่
ไอ้คอส
เออโอเคเออ
ไอ้คอส
โอ้ยอยู่เพี้ย